สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดเขาวงกตนะคะ
วัดเขาวงสว่าง
อ๋อวัดเขาสนามแจงนะคะ พอดีว่าพอโดนน้ำพุค่ะ วัดเขาสนามแจงเลยมัน
ไปสิลูก ปึ๊บ ไปหยีขึ้นไปลูก เร็วสิคะ
ทางนี้จะสูงไหมคะ
ในทางสวยอะหยีไปไหน เร็ว ทางสวยมากเลย
แม่ทำไมเขาทำ เยอะจังเลย
อีกนิดนึงลูกเร็วเร็วอีกนิดนึง
เหนื่อยนะ
เหนื่อยมากเหรอคะ
ทุกคนใช่ค่ะทุกคนดูสิคะเราสูงกว่าเสาไฟฟ้าแรงสูงแล้วเนี่ย
หายเหนื่อยยังคะ หายเหนื่อยยังคะ
หายแล้วค่ะเดี๋ยวหนู
หายแล้วไปต่อเลยค่ะ
ดูเฟซแป๊บนึง
เช็คเฟซด้วย บนเขาจะมีสัญญาณไหมคะ ทุกคนทุกคน
ไม่ไหวแล้ว
ในที่สุดก็จะถึงแล้วนะทุกคะทุกคนไปเร็วๆหยีป่ะ ไปหาแม่หลิวเอ้ยหาพ่อโดน ไหนพ่ออยู่ไหนเร็วเร็วเร็ว ไปลูกไปถึงแล้ว เย่
โชคดี
เย่ยังเย่ยัง
มีใคร รวยรวยรวย โอเค
เย่เย่
ไม้แม่
ไปดูที่พ่ออยู่ไหนคะ อ้าวขึ้นมาแล้ว สวยมาก พ่ออยู่ไหนลูก อยู่ทางนี้ปะคะ
โอ้ย
เหนื่อยไหมครับ
อันนี้ดีกว่า
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
โอ้ย
ในที่สุดก็มาถึงแล้วใช่ไหมครับ
หนูมาถึงก่อนอีก มาถึงก่อนอีก
ครับ
หนูนำหน้ามาคนแรกเลย
ไปสิพ่อ อันนี้คือ
มาเดินให้หนูพาไปดูอันแรก
ซุ้มพญานาคใช่ไหมครับ
ดูตรงนู้น ไม่น่ากลัว เร็วๆเถอะแม่หนูร้อนแล้ว
ไป
หนูไม่เคยไปที่ไหนที่สูงที่สุดเลยอ่ะ อันนี้คือครั้งแรกเลยนะแม่ที่หนูเคยไป ที่มันสูงที่สุดเลยอ่ะ
อ๋อเหรอคะลูกไป อืมครับลูก ไปเดินให้รอบเดินให้รอบ
อันนี้มันล็อกกับแม่
ล็อกเหรอครับ
ฮะ
ประตูล็อกเหรอครับ อ๋อขอล็อกลูกไม่เป็นไรครับหนูก็เดิน เดินไล่ให้ดอดเดินให้รอบลูก
ล็อกตู้
เดินเลยครับเดินเลยครับลูก อือหือสูงมากเลยทุกคน เห็นไหมสูงไหม ไปเดินเดินให้รอบเลยลูกไปหนีไปเลยตามมาเลยค่ะ หนีขา
มันหนีทุ่งนา
ทุ่งนาบันหมี่เห็นไหม กว้างมาก ครับ
ทุกคนว่าประตูขนาดน่าจะเข้าได้ คือหนูไม่เห็นกุญแจเลย4 ชั่วโมงกว่าเลย
อืม อะไรนะคะ
ใช้เวลา4 ชั่วโมงกว่า
ถึงแล้วใช่ไหมคะสูงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ เห็นโคตรสูงเลยถ้าเราจะพาไปดูอะไร คือหนูว่าตรงนี้เราจะเปิดได้เขาไม่ได้ล็อกกุญแจไว้อะ
อ๋อเขาไม่ได้ล็อกลูก ไป
เข้าได้ไหมอะ
เขาไม่ได้หรอกครับลูกไปเดินให้รอบก่อน
ทำไมอะ
เอ้า มาก็เดินให้รอบสิครับ
ที่หนูเดินรอบแล้วด้วย
อืมเก่งลูก รอบยังครับเดินรอบยัง
เอ้ยตรงนี้อีกมีประตู หนูว่าหนูจะลงไปข้างล่างมากกับแม่ ไม่รู้หนูอยากลงไปข้างล่างมากอะตรงเนี้ย
รอพี่ก่อนลูกรอพี่หยีด้วย จีรอพี่หยีก่อนครับ
ไม่ต้องรอแล้วหนูตามตูดน้องมาติดๆเลย
เดินได้ไหมพ่อพ่อไม่ไปหรอกเดี๋ยวตก
ไม่ไป ตก
อยากไป
เขาไม่ให้ไปตรงนู้นอ่ะมันไม่มีทางไม่ไปทางนี้ มาทางนี้
ไปที่ลูกพี่หยีเดินไปค่ะ หนู
แม่อะไรอ่ะ
อะไรลูก
วิ่งตรงนี้ลมเย็นมากเลยนี่ อะไร เนี่ยเข้าไปพักได้ดิไม่
<laughs>
มาตรงนี้ต่อ
ทำไมครับตรงนี้เป็นไงครับ
แม่ตรงนี้เขาเปิดประตู เข้าได้
เดินมาเร็ว
ตรงนี้เขาเข้าได้
ไปค่ะไป
เนี่ยเห็นไหม
พ่อพาไป
เนี่ย
เอาพาเข้าไปเลยครับ
โอ้ย
ต้องถอดรองเท้าไหมครับลูก
อ๋อนี่ไงเขาไหว้พระ
ต้องถอด
เอาเร็วถอดรองเท้าเลยครับ
หรือว่า มีทางอะไรอ่ะ
โอ้
นี่ไงรอน้ำมา
ฮะ
ไม่มีอะไรมันแค่นั้นแหละ
คืออะไรอ่ะ
ลอย
คืออะไรครับพ่อ
ลอย
โอ้สวยมากเลย
อ่ะเอาน้ำบูชาพระ
ฮะ ฮะ
น้ำบูชาพระลูกไหว้ไหว้
โอ้นี่นะคะทุกคนทุกคน
เขาบอกห้ามจุดธูป
หยีเข้ารองเท้าที่ลูก
หยิบไปถอดรองเท้าก่อนค่ะลูก
ตรงนะ
อืม
เหมือน
ขอ
กินดอกจำปีมากเลย
ให้ร่างกายแข็งแรงเรียน
หอมลูกหอม
ไม่อยากเข้าหนูขอรอข้างล่างได้ไหมพ่อเดินหนูมือ
เก่งๆ
เนี่ย นี่หนูเป็นหนูไม่กินอันนั้น
อะไรคะลูก
ไหว้พระ
มาก หนูไม่กินอันนั้น ฟ้าเปิดน้ำเองได้เหรอ เปิด ทำไมกินดอกจำปีอะพ่อ
แล้วก็ตั้งไว้
มายา แม่แล้วห้องนั้นมันคือห้องอะไร
ให้พระเลยลูก
โอ๊ยหนูกลัว เอ๊ะไม่ ซีล่าแล้วพี่ขอลาดได้ไหมนะ
ไม่ของไม่ได้ให้ล่าหรอกให้ตั้งไว้เฉยตั้งบูชาพระไว้เฉย
เสร็จ
พอย่าง
แล้วห้องน้ำห้องอะไรอ่ะหนูว่าเหรียญ มันคือหนูไม่ได้เหรียญอ่ะ
นู่นพี่หยีเขาใส่ตู้แล้วลูก
อยากได้เหรียญ
ใช้แบงก์ก็ได้ครับ
เหรียญแล้วก็แบงค์
ทุกครับ
พ่อทำไมหนูได้เหรียญหนึ่ง
ทุกครับทุกครับแล้วก็ใส่เลยครับลูก
ได้เหรียญ เฮ้ย เฮ้ย ลงไปในนั้นเหรอ ใส่ไปเถอะอยาก
โยนลงไปเลยขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
เขาใส่ไปในนั้นเหรอ
โยนลงไป
โยนลงไปครับลูก
ทำไม 3 2 1ยอด คือ ไม่ต้องขนาดนั้นแต่
ป่า
ทำไมเขาต้องเอาไปโยนไปในน้ำด้วย
ก็เหมือนกับโยนลูกลง
ทำไมหนูไม่เคยได้หยดเลย ไหน
เราไหว้พระไงหรือเราไหว้
ปวดลิ้นอะไรอะ
เข้าไปเลยลูก
ไปลูกไป
ตีได้เสร็จแล้วพี่ขอลาได้ไหม
ไม่ได้ นี้นะครับ
โอ้
พอมา
โอ้ มา
พอแล้วลูกพอ
โอ้ย เอ๊ะ พอให้แม่บ้าง
ให้แม่มั่งสิ
โอ้ย โอ้ย
ให้แม่มา
แม่แล้วหนูถ่ายต่อแม่เองนะ
ไม่ได้หรอก
พ่อเดี๋ยวพี่จะ หนูถ่ายเองได้แม่
แม่ถ่ายได้ลูกมา ดีครับให้แม่มั่งครับ
อย่าเทหมดนั้นจะไม่กิน ไม่อย่าเทหมดนั้นจะไม่กินบ้า จะยังไม่กิน เอ๊ะ แล้วมึงพักเหรอ ทำไมของมึง อยากไปที่ไหน นี่ ฉันขอตีนนั้นตีนนั้นด้วย
ถ้าแค่เทียบโอ้โหอาจารย์ตั้งแต่เรา
ตีนนั้นด้วยพี่
ไม่ไหว
เขาบอกว่า
<laughs>
การตีอยาก
ต่อไปน้องมั่งค่ะ
ตีให้ครบ
ช่วง
ตีให้ครบก่อน
หน้ารุ่น
ตีนั้นด้วย
เขามีศาลาให้นั่งอยู่
อันนั้น
ถ้าขึ้นช่วง5-6 โมงเย็นหน้ารุ่น
อ่ะ
แค่นี้ เอาอีกสองอันด้วย
บอกว่า ผมรู้ว่าใกล้ถึงเพราะผมมาเห็นเปิดทีแล้วผมได้ยินเสียงดอก
แค่นี้เอง
โอเคครับ
แล้วก็ตามแม่หนึ่งอย่าง
อืม
ต้องตีสี่อันพ่อไม่ใช่ตีหนึ่งอัน
วัดเขาตะแบก
พ่อตีเหมือนพระตีเลยอะ
มันรอ
อีกอันหนึ่งล่ะ
สว่าง ข้างในเนี่ย แล้วเขาไอ้รถน้ำ
<laughs>
นี่ไงตรงเนี้ย เข้าไปในนู้นน่ะ
ค่อยลง
จะเอารองเท้าไป
ไปเดินให้รอบก่อนลูก
หนูอยากเอาไปวางตรงนู้นน่ะ
วางไม่ได้
ไปใส่ตู้หนูใส่ตู้ทุกครับใส่ตู้
ตู้รับบริจาค
หนูจะวางตรงนั้นน่ะ ไม่ได้อ่ะ
บาปลูก
ตรงนี้ไม่เดินขึ้นข้างบน แล้วก็วาง
บาปยังไง แล้วหนูนั่งได้ไหม
นั่งได้ลูกนั่งได้ตรงนั้นนะลูกนั่งเลยค่ะ
เจ๊
พี่หยีพูดดีๆลูก อ่ะทุกครับแล้ววางเลยครับลูก อาจจะวางตรงไหนหรือจะวางตรงไหน กลางดีๆเอาในหลวงไว้ข้างบนเออนั่นแหละครับลูก
กลางดีๆเดี๋ยวลง แม่อันนี้คืออะไร
อะไรคะ
อันเนี้ย
ไหว้พระไงลูก
หนูขอเอาไปไหว้ได้ไหม
หืม สาธุแล้ววางเลยค่ะลูก
พ่อทำไมห้ามจะตีเข้าอ่ะ พ่อ หนูบอกว่าทำไมของพ่อ ลงกันแล้วนะคะ
ลงกี่ร้อยขั้นคะ
สิบขวดโอ้โหเยอะมาก
ขึ้นมา 700ใช่ไหมขึ้นมา700ลงเท่าไหร่คะ700
แม่รู้ได้ไงว่า700
ก็เมื่อกี้คุณป้าบอกใช่ไหมคะป้าข้างล่างอะ
แค่หนูขึ้นมาก่อนอะ
700 บวก 700เป็นเท่าไหร่คะ
700บวก700เป็น1,040
<laughs>
ไม่1,400
โอเคไปลงเลยค่ะลูก ไปใครลงถึงคุณตาก่อนคนนั้นชนะ ค่อยๆลูกค่อยๆ
ล้ม
ไม่วิ่งไม่วิ่งลูกบายลงดีๆ
ค่อยๆลงค่อยๆลง ดีค่อยๆลงลูก
คิดว่าหนูโง่นะ ถ้ามันจะแดงดี
ชวนแม่หลิวพ่อออสมาเดินนะลูก
เร็วๆพ่อสองคนนั้นอ่ะ
ตัวอะไรอยู่ข้างหน้าเนี่ย ตัวอะไรอยู่ข้างหน้า
หนูตัวอะไรอยู่ข้างหน้าหนูเห็นเปล่าเห็นไหมครับ เห็นเปล่าเพื่อนอยู่ข้างหน้าเปล่า ใช่ไหมใช่เพื่อนอยู่ข้างหน้าไหม
เพื่อนหนู
สวัสดีเพื่อนยัง
สวัสดีฮะ
<laughs>
เพื่อนพี่ไม่ใช่เพื่อนสีเพื่อนหนูเป็นหมา
นะ
กลับมาจากเป็นหมา
เอาไปเลยสิลงไปสิครับ ลงไปหาเพื่อนเร็ว
เพื่อนรักสวัสดีว้า
ไปสิเพื่อนรออยู่หยีย่านะลูกหยี
อย่าไปจับนะลูกจับนะเดินเลี่ยงไปเดินเลี่ยงไป
พ่อจูงไปพ่อจูงมือลูกไป
โอ้ไม่ตัวนี้
เขาไม่ทำอะไรแล้วลูกมาแม่จูงมือ
มันไม่เอาหนู
แม่ไม่ต้องกลัวครับ
เราจะเป็นเพื่อนมันนี่
บายบายเพื่อน
ไม่ไปเพื่อน
บายบายพี่ลิง
ปกติ ตอนขึ้นมัน หน่วย ไม่หนูไม่ต้องจับหนูแข็งแกร่ง
ค่ะหนูแข็งแกร่งลงไปเลยหนูแข็งแกร่งอ่ะ
แข็ง พ่อหนูก็เป็น
หืม ไปเลยค่อยๆลงลูก
ไม่ติดกิโลแล้ว
หืม
ไม่เท่าไหร่แล้วแม่
กี่กิโลพ่อกี่กิโลแล้วพ่อ
4 กิโลหรือเปล่าโอ้ยขาหนูวิ่งพ่อใกล้ถึงแล้ว
อันนี้เราก็ชมวิวกันไปเรื่อยๆนะคะขาลงก็จะชิวๆหน่อยใช่ไหมคะพี่หยี แต่ขาขึ้นเป็นไงคะ
โอ้ยพูดเลย
ฮะ ตอนขึ้นเป็นไงคะ
แก่นค่ะ
ทานอะไรนะคะ
แก่นเลยค่ะ
แก่นเลยค่ะ
เอา พ่ออยากแรง รอดูสิ
ตรงนี้จะชันมากเลยใช่ไหมคะพี่หยี
มันไม่ค่อยชันอ่ะ
ฮะ อินซีค่อยๆลงลูก มันชันมากเลยใช่ไหมคะ
แต่หนูรู้สึกมันไม่ชัน
ไม่ชันโอ้โหทำไมแข็งแกร่งอย่างนี้เนี่ย พอเดินเหนื่อยแล้ว
ไม่ แม่ทำไมหนูมองอย่างนี้ทำไมมัน
ตรงนี้ที่เราถ่ายนานหน่อยเพราะว่ามันชันมากใช่ไหมคะ
ไม่ชัน
ตีลงดีนะลูก
ดีครับ
แม่มองทำไมหนูดูแล้วทำไมมันเหมือน แม่หนูจำได้ตรงนี้ที่เรานั่งพัก
ตรงที่เรานั่งพักขาขึ้นมาใช่ไหม
ใช่ ใช่ ที่เรานั่งพักแบบนี้อะค่ะ
ดูตัวอะไรมานุ่น
โอ้เพื่อนสวัสดีเพื่อนรักกินเพื่อนใจเยอะ
ตรงนี้จะไม่ชันแล้วไปเดินชิวๆค่ะ จะถึงแล้วมั้งเนี่ยตาจ๋ารอแล้วมั้ง ไม่วิ่งไม่ซีเดี๋ยวล้มลูก
ไม่วิ่งไม่วิ่ง มินซี
เห็นไหมเห็นไหม
พี่ ไม่เอาเพื่อนหมี
หืม
เพื่อนหมี
เพื่อนพี่หยี
ไหนขึ้นไป
มาเร็วไปลงมาได้แล้วครับ
แม่เพื่อนหนูดักรอสองตัวเลยข้างล่าง
แล้วเดี๋ยวหนูก็ลงมาหาเพื่อนเลยครับ
ไม่เอาแบบ
ไป ลงมาหาเพื่อนดิ
แม
ไปลงไป่หาเพื่อนเลย
นี่อะไรที่ใกล้ถึงแล้วโอ้ย
ไปสิลงมาหาเพื่อนเลย
นี่มันลำบากแม่ตัวมันเล็กมากเลยตัวเล็กมากเลยอ่ะหอมมาก
เดินไป
ขอบคุณ ลูก ลูกทำไมหางยาว ผัดกะเพรา
ไปสิเพื่อนนะเพื่อนนะไป
เอ้ย ผัดกะเพราอย่าผัดกะเพราสิ ไว้จะโดนผัดกะเพรา ไอ้จะไม่ได้กินก็บอก
สีอย่าวิ่งนะลูก ค่อยๆเดิน bye bye เพื่อนด้วยพี่หยี bye bye เพื่อนด้วย หยีรอแม่ก่อน พี่หยีรอแม่ก่อนค่ะ
ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบายบ๊ายบาย